มาเซเว่นอีกแล้วลืมบอก
พาน้องบีมมาซื้อขนมเซเว่นอีกแล้ว เดี๋ยวดูซิวันนี้น้องบีมซื้อขนมอะไร อ้าวบีมเร็ว ซื้อขนม เอ้ยโอ้อย่าไปเดินชนเขานะ อะไรอ่ะ จุ๊บจุ๊บ
เออจะดูสีส้มนั่นแหละสีส้ม
5 บาทเองอ่ะอันเนี้ย
แค่5 บาทเนี่ย
อุ้ยยังอมไม่ได้
ยังไม่ได้แกะเปลือก
มันมีเล็กกว่านี้ไหมอ่ะ
อันนี้ลูกใหญ่ที่นี่ไม่มีลูกเล็ก
เหรอ
ลูกเล็กมันต้องซื้อยกกล่องยกกล่อง ไปเอา พอแล้วใช่ป่ะ เราซื้ออย่างเดียวเราจุ๊บ
บีมยังไม่อมลูก เอาอะไรอีกเปล่า
ไม่เอาแม่ตั้ม เอาตะพุด ไหนเอาตะพุดตัวไหน
พุดหมดแล้ว
นี่ไง
มันมีแต่ลูก
เดี๋ยวดูลูก
ตบพุดหมดแล้วที่นี่ขายดีตบพุดอ่ะ
โอ้เนี่ยเหรอเอาตะพุด
ตบพุด10 บาท มีมาอะไรบ้างหนมอ่ะ
ไม่เอาเขาไปใส่ตังค์
ใจตังไป
อะไรอ่ะ
ไปไหนละ อ้าว
พอยังก็ใจตัง
เดินวนทำไม
แต่
ไม่แตกหรอกแข็ง
ไป แตกไว้จับ
ไม่แตกหรอมั้ง
เขาใจตังค์
อยากกินนะอยากกิน
ค่ะ เอา ไป เอาไม่แกะให้ มาแค่นี้แหละซื้อจุกกระจุก
จุ๊บจุ๊บอันเดียวกลับแล้วบีม เป็นลูกที่เปลืองตังค์นะคะขนมน้อยมาก แกะแกะแกะ
อย่างอื่นเขาเคยกินหมดแล้วไงเขาเบื่อ
บีมไม่อมนิ้ว เหนียว
แกะยาก บาย
ไป
ไป หนมตรงนี้แหละ หมดสิกแล้ว